สวัสดีครับ ท่านที่รักทั้งหลาย ท่านที่กำลังมองหาที่ดินงามๆ ไม่ ต้องมากแปลงไม่ต้องมากไร่ เอาแค่10 ไร่20 ไร่หรือ3 ไร่ 5 ไร่ ลุงเปียกมีหมด นะครับวันนี้ลุงเปียกก็จะเสนอขาย ที่10 ไร่ 3 งาน31 ตารางวา ไร่ละ 650,000 พื้นที่เกษตรสมบูรณ์ ตำบลหนองยาป้องอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี ครับ สนใจก็ 0879149364 ไลน์ก็เปียก 8899 วันทำสัญญามอบเรือสำเภาจีนต่อจากไม้มงคลให้1 ลำฟรีเดี๋ยวไปดูพื้นที่ภายในครับ ทีนี้ก็จะเอาเริ่มต้นตั้งแต่ อันนี้จะบอกเฉพาะคนที่เขาไม่เคยมาแล้วก็ไอ้ GPS ใช้ไม่ได้มั่ง ไอ้สัญญาณไม่มีบ้างอะไรเงี้ยก็ดูตรงนี้ได้บันทึกดูไว้คือบันทึก เอาไว้ไง ตัวนี้ เอามาตั้งแต่เริ่มต้นจากวังมะนาวเลย วังมะนาว นะจากวังมะนาวมาถึงเนี่ยประมาณ3 กิโลครึ่งนะที่วัดกุดนี่หน้าวัดกุด ซุ้มเข้าประตู ซุ้มประตูวัดกุดนะครับ แล้วก็ตรงไปเลย นะครับตรงไปที่จะไม่เลยมาที่ก็จะมีสะพานข้าม เรียกว่ากลับรถ โดยกลับรถ นะครับกลับรถ แต่ว่าไม่ได้กลับไปทางกรุงเทพอย่างเก่า แต่กลับไปเพื่อจะ ไปทางทัด ทางที่ อันนี้เราเลยไปดูมันขึ้นไปลงเพชรบุรี เรามาเลี้ยวตรงนี้ มาเลี้ยวตรงสะพานนี่นะ ปั๊บเนี่ยเลี้ยวตรงนี้แหละมาเลี้ยวตรงนี้ ปั๊บนี่ตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นเลยขึ้นไปเลยก็จะไปลอดใต้สะพานนู่นเลยนะ นี่เรามาลอดตรงนี้มาเลี้ยวตรงนี้ นี่ครับตีวงมานี่ ครับ ฝั่งนี้ไปฝั่งอันนี้นั่นขึ้นสะพานเลย นะครับ ขึ้นสะพานปุ๊บนี่ หนองชุมพลฝ่ามือนะฮะฝ่ามือ นี่ครับ ก็ งานพอถึงสุดสะพานลงมานี่ก็เลี้ยวฝาเลย เลี้ยวฝาน่าน ไปโน่นเลี้ยวฝาไปโน่นไปถึง ทางแยกตัวอีกทีหนึ่งทางตัดก็เรียกทางแยกตัด จะขึ้นไป เนินลากโน่นนะ ไปนี่ ไปถึงเราจะต้องแยกไปซ้ายนะไปแยกซ้าย แยกซ้ายทางแยกขวานี่ไปเพชรเกษม ไปเกษม แยกนู่นไปเลยไปปากท่อ ต้องราชบุรีนี่เราจะเลี้ยวซ้ายนะเราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นไป นะเราเลี้ยวนี่ทางนี้ไปราชบุรีนู่น ราชบุรีไปปากท่ออันนี้เราตรงไปนี่เราตรงไปนี่ เราตรงไปนี่ นะครับนี่ตรงเรื่อยขึ้นไปเลยตรงไปเรื่อยเลย นะครับ นู่นแหละ พอวิ่งขึ้นมา ถึงไอ้ ทางโค้งเรื่อยมาละผ่าน เป็นวิ่งถนนสายนี้ขึ้นมาแล้วไม่ต้องไปเลี้ยวไหนตรงมานี่เลยมาถึงวัดภูม่วงนะมาถึงวัดภูม่วง มาถึงวัดภูม่วงครับ มาถึงวัดภูม่วงก็ เลยไปอีกนิดนึงนะ นี่หน้าโรงเรียนไทยรัฐวิทยานะครับ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ครับ นี่ครับ นะนี่อนามัยอนามัย นี่ทำที่อยู่นี่นะครับที่อยู่นี่นะครับ นี่ครับนี่ตรงนี้ที่ ไหมฟางสวย สวยเลยครับ สวยงามมาก นี่ครับ ที่ตรงนี้มีทิวทัศน์ให้สวยงามดู กัน ยามเย็นแล้วก็โอ้โหอากาศ บริสุทธิ์ นะครับนี่ กว้างเป็นสี่เหลี่ยม ตรงนี้สี่เหลี่ยม ทางนี้ก็ไปทางเนินลัก ไปออกเพชรเกษมได้อีกนะ ผ่านวัด คีรีวงศ์ ผ่านไปนู่นไปออก ไอ้เพชรเกษมเนี่ยวิ่งไปอีกไม่กี่กิโล นะนี่ จากทางเข้ามาถึงนี่ก็ประมาณ10 กิโล10 กว่ากิโล10 กว่ากิโลนะครับประมาณ11 กิโล เนี่ยนะที่ นี่ก็โฉนด บนหนองชุมพลเหนือ จังหวัดเพชรบุรี เขาย้อยนี่ครับ รูป ก็รูป นี่ครับ รูปที่สี่เหลี่ยมเป๊ะเลยนะรูปที่ สี่เหลี่ยมเป๊ะเลย นี่ก็มองจากผัง Google นะ มองจากผัง Google เนี่ยสถานีอนามัยอยู่นี่นี่ ที่อยู่นี่ โรงเรียนวิทยาโรงเรียนไทยรัฐวิทยานี่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็บอกโดยไม่ปิดบังมาถึงที่ได้เลย นะครับ แต่ถ้าจะติดต่อเจ้าของที่ต้องผม ครับ ตอนนี้ครับ ผัง ที่ ครับ ก็อีกครั้งครับ ไปที่10 ไร่ 3 งาน31 ตารางวา ไร่ละ6,500,000 650,000พื้นที่เกษตรสมบูรณ์เห็นไหมครับ ตำบลหนองชุมพลอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะ ก็ สนใจก็ดึงกลางมาครับ จะพาไปเจอเจ้าของที่เลยนะหรือเรียกเจ้าของ หรือจะเรียกเจ้าของที่มาหาท่าน ที่นี่ก็ได้ทั้งนั้น นะ ไม่มีเรื่อง ยุ่งยาก ก็ว่ากันอย่างนั้น ไม่ยุ่งยาก เพราะที่เอามาขายนี่ก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กับเจ้าของที่นะ ก็วันนี้ ก็ขอ ทำที่นี้ก่อนอย่าลืมว่าคำทำสัญญาขอมอบเรือสำเภาจีนต่อจากไม้บางคนให้1 ลำฟรี วันนี้ก็ขอสวัสดีมีชัยขอทุกท่านจงมีโชคมีชัยครับ ถูกหวยรวยโป เป็น 30-40 ล้านแล้วก็โอ้โหมาแบ่งให้ ลุงตัวบ้างก็สวัสดีครับทุกท่านขอบคุณครับ